สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 21 คณะผู้บริหารในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 21 คณะครูและคณะศึกษานิเทศทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นการประชุมชี้แจงสรุปผลการดำเนินงาน ติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 21 ใน 10 สหวิทยาเขตที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะคะ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 มีนาคม แล้วก็วันที่ 31 มีนาคม 2563 ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการสรุปในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะนำประเด็นปัญหาข้อค้นพบจากรายงานผลการประเมินตนเองไปวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษา 2563 ของโรงเรียนในสหวิทยาเขต 10 สหวิทยาเขต ร่วมกับศึกษานิเทศประจำสหวิทยาเขตค่ะ ในบทสรุปผู้บริหารได้สรุปไว้ 6 ประเด็นหลักนะคะ ก็คือในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4 ด้าน ได้แก่ด้านวิชาการ ด้านบริหารทั่วไป ด้านบริหารงานบุคคล ด้านบริหารงบประมาณ ผลการดำเนินงานตามโครงการ แล้วก็ผลงานวิธีปฏิบัติที่ดี การประเมินความพึงผลการประเมินความพึงพอใจ แล้วก็การนำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ไปพัฒนาในปีการศึกษา 2563 นะคะ ซึ่งข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษาก็มีข้อมูลจำนวนครูจำนวนนักเรียนปกติและนักเรียนเรียนรวม การเปิดแผนการเรียนระดับม.ต้น ม.ปลายที่สอดคล้องกับนโยบาย การได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ความต้องการพัฒนา แล้วก็โครงการที่ดำเนินการตามนโยบายค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด 10 สหวิทยาเขต 4 ด้านนั้น พบว่าด้านวิชาการมีผลการพัฒนาในภาพรวมอยู่ในระดับดีเยี่ยม 8 สหวิทยาเขต แล้วก็ในระดับดี 2 สหวิทยาเขตได้แก่สหวิทยาเขตปทุมเทวาภิบาล และสหวิทยาเขตพิสัยสรเดชค่ะ ด้านบริหารงานทั่วไป ด้านการบริหารงบประมาณ และการบริหารงานบุคคลนั้น ทั้ง 10 สหวิทยาเขตอยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกสหวิทยาเขตค่ะ สำหรับสรุปผลการประเมินโครงการ ของแต่ละสหวิทยาเขตนะคะใช้เกณฑ์ระดับ A1 ถึง A4 นะคะ A1 ได้หมายความว่ามีแผนงานโครงการแต่ไม่ได้ปฏิบัติ A2 มีแผนงานโครงการมีการปฏิบัติแต่ไม่ได้รายงาน A3 มีแผนงานโครงการมีการดำเนินงานและมีการรายงานผลการดำเนินงานและคุณภาพ A4 ก็คือมีแผนการดำเนินงานมีการปฏิบัติแล้วก็มีการรายงานผล ประเมินผลเป็นผลงานเชิงประจักษ์เป็นวิธีปฏิบัติที่ดีนะคะก็จะได้คุณภาพของโครงการนั้นอยู่ในระดับ A4 นะคะ ซึ่งผลการ ประเมินโครงการของสหวิทยาเขตนะคะมีจำนวนโครงการอยู่ 45 โครงการนะคะ ได้ระดับ A4 27 โครงการระดับ A3 15 โครงการ A2 1 โครงการค่ะ สหวิทยาเขตหนองคายประเมิน 41 โครงการระดับ A4 21 โครงการ A3 16 โครงการ A2 3 โครงการและ A1 1 โครงการค่ะ สหวิทยาเขตเทศรังสีประเมิน 52 โครงการ A4 28 โครงการ A3 21 โครงการ A2 3 โครงการค่ะ สหวิทยาเขตท่าบ่อประเมิน 53 โครงการ ระดับคุณภาพ A4 23 โครงการ A3 24 โครงการและ A2 6 โครงการค่ะ สหวิทยาเขตพิสัยสรเดชประเมิน 36 โครงการระดับคุณภาพ A4 15 โครงการและ A3 21 โครงการค่ะ สหวิทยาเขตเบญจพิตรประเมิน 41 โครงการระดับคุณภาพ A4 11 โครงการ A3 23 โครงการและ A2 7 โครงการค่ะ สหวิทยาเขตโซ่พิสัยปักคาดประเมิน 45 โครงการระดับคุณภาพ A4 26 โครงการและ A3 19 โครงการค่ะ สหวิทยาเขตบึงกาฬประเมิน 40 โครงการระดับคุณภาพ A4 29 โครงการ A3 6 โครงการและ A2 5 โครงการค่ะ สหวิทยาเขตศรีพรเจริญประเมิน 48 โครงการระดับคุณภาพ A4 15 โครงการ A3 21 โครงการและ A2 12 โครงการค่ะ และสหวิทยาเขตเซกาประเมิน 68 โครงการระดับคุณภาพ A4 20 โครงการ A3 40 โครงการ A2 3 โครงการและ A1 5 โครงการค่ะ สำหรับผลงานดีเด่นของสถานศึกษาที่เป็นวิธีปฏิบัติที่ดี สหวิทยาเขตปทุมเทวาภิบาลมีวิธีปฏิบัติที่ดี 21 เรื่อง แยกเป็นรายด้านได้ 4 ด้านค่ะก็ด้านวิชาการ 6 เรื่องบริหารทั่วไป 2 เรื่อง บริหารงานบุคคล 1 เรื่องและบริหารงบประมาณ 1 เรื่องค่ะ สหวิทยาเขตหนองคายวิธีปฏิบัติที่ดี 13 เรื่องแยกเป็นรายด้านได้ 4 ด้านด้านวิชาการ 4 เรื่องบริหารทั่วไป 4 เรื่องบริหารงานบุคคล 3 เรื่องและบริหารงบประมาณ 2 เรื่องค่ะ สหวิทยาเขตเทศรังสีวิธีปฏิบัติที่ดี 18 เรื่อง แยกเป็นรายด้านได้ 4 ด้าน ด้านวิชาการ 5 เรื่อง บริหารทั่วไป 6 เรื่อง บริหารงานบุคคล 4 เรื่อง และบริหารงานงบประมาณ 3 เรื่องค่ะ สหวิทยาเขตท่าบ่อวิธีปฏิบัติที่ดี 13 เรื่อง แยกเป็นรายด้าน 4 ด้าน ด้านวิชาการ 3 เรื่อง บริหารทั่วไป 4 เรื่อง บริหารงานบุคคล 3 เรื่อง และบริหารงบประมาณ 3 เรื่องค่ะ สหวิทยาเขตพิสัยสรเดชวิธีปฏิบัติที่ดี 10 เรื่อง แยกเป็นรายด้านได้ 2 ด้าน ด้านวิชาการ 3 เรื่อง และด้านบริหารทั่วไป 7 เรื่องค่ะ สหวิทยาเขตเบญจพิตรวิธีปฏิบัติที่ดี 6 เรื่อง แยกเป็นรายด้านได้ 2 ด้าน ด้านวิชาการ 5 เรื่อง และด้านบริหารทั่วไป 1 เรื่องค่ะ สหวิทยาเขตโซ่พิสัยปากคาด มีวิธีปฏิบัติที่ดี 22 เรื่อง แยกเป็นรายด้านได้ 4 ด้าน ด้านวิชาการ 10 เรื่อง บริหารทั่วไป 4 เรื่อง บริหารงานบุคคล 4 เรื่อง และบริหารงบประมาณ 4 เรื่องค่ะ สหวิทยาเขตบึงกาฬวิธีปฏิบัติที่ดี 4 เรื่อง แยกเป็นรายด้านได้ 2 ด้าน ด้านบริหารวิชาการ 2 เรื่อง และด้านบริหารทั่วไป 2 เรื่องค่ะ สหวิทยาเขตศรีพรเจริญ วิธีปฏิบัติที่ดี 17 เรื่อง แยกเป็นรายด้านได้ 4 ด้าน ด้านวิชาการ 6 เรื่อง บริหารทั่วไป 6 เรื่อง บริหารงานบุคคล 2 เรื่อง และบริหารงบประมาณ 3 เรื่องค่ะ วิธีปฏิบัติที่ดีสหวิทยาเขตเซกามี 20 เรื่อง แยกเป็นรายด้านได้ 4 ด้าน ด้านวิชาการ 6 เรื่อง บริหารทั่วไป 6 เรื่อง บริหารงานบุคคล 5 เรื่อง และบริหารงบประมาณ 3 เรื่องค่ะ สำหรับการประเมินความพึงพอใจการนิเทศ ติดตามตรวจสอบประเมินผล โครงการกตปน.นะคะ ความพึงพอใจแบบ Face to Face 9 สหวิทยาเขตนะคะ ผลการประเมินอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 4.33 คิดเป็นร้อยละ 89.8 คิดเป็นร้อยละ 86.60 ค่ะ และผลความประเมินความพึงพอใจในการนิเทศโดยใช้ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ 1 สหวิทยาเขตก็คือสหวิทยาเขตปทุมเทวาภิบาล ความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.54 คิดเป็นร้อยละ 90.80 ค่ะ สำหรับปัญหาที่พบจากการสรุปรายงานนะคะ จากเครื่องมือ ติดตามตรวจสอบประเมินผลในนิเทศการศึกษาชุดที่ 1 ซึ่งมี 7 ตอนนั้นพบว่า จำนวนนักเรียนนะคะด้านจำนวนนักเรียนนั้นโรงเรียนกรอกข้อมูลไม่ครบนะคะ และก็การเปิดแผงการเรียนก็เช่นเดียวกันนะคะก็กรอกไม่ครบ ความต้องการพัฒนา พบว่าความต้องการพัฒนานั้นไม่สอดคล้องกับผลการประเมินและก็กรอกไม่ครบ แล้วก็ในด้านของโรงเรียนในโครงการนั้นโรงเรียนก็กรอกข้อมูลในโรงเรียนของโครงการของตัวเองไม่ครบเช่นกันนะคะ ในเครื่องมือชุดที่2นะคะเป็นการ รายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา4ด้านนั้นพบว่าการประเมินคุณภาพในระดับคุณภาพดีเยี่ยมนะคะทั้ง4ด้านนั้นไม่มีเอกสารอ้างอิงนะคะส่วนมากนั้นเอกสารอ้างอิงไม่ได้ระบุนะคะแล้วก็ไม่ได้กำหนดแนวทางการพัฒนาและการส่งเสริม ด้วยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ค้นพบในการรายงานนะคะ สำหรับตอนที่ 6 ผลการดำเนินงานโครงการนะคะพบว่า รายงานผลการดำเนินงานโครงการนะไม่ครบ ทุกโครงการตามที่ระบุไว้ในข้อมูลพื้นฐานในตอนที่1นะคะแล้วก็มีผลการประเมินโครงการแต่ไม่มีรายงานผลแล้วก็ไม่ได้สรุปผลการดำเนินงานโครงการตามรูปแบบที่กำหนดนะคะ และตอนที่ 7 ผลงานดีเด่นหรือวิธีปฏิบัติที่ดีนั้นพบว่า ไม่เขียนรายงานตามประเด็นที่กำหนดนะคะแต่มีผลการประเมินตามเกณฑ์นะคะมีผลการประเมินแต่ไม่ได้รายงานวิธีปฏิบัติที่ดีแล้วก็ไม่ได้สรุปผลการประเมินตามรูปแบบที่กำหนดนะอันนี้ปัญหาที่พบในบางโรงเรียนนะคะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ สำหรับการนำผลการนิเทศไปวางแผนพัฒนาคุณภาพในปีการศึกษา 2563 นั้นนะคะ ศึกษานิเทศ ในสหวิทยาเขตจะต้องร่วมกัน วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามประเด็นที่ค้นพบนะคะเพื่อที่จะวางแผนร่วมกันในโรงเรียนในสหวิทยาเขตของตนเองแล้วก็ นำผลวิธีปฏิบัติที่ดีหรือโครงการที่ได้ระดับดีเยี่ยมนั้นมาเป็นนโยบายแล้วก็เป็นประเด็นในการพัฒนาต่อไปในปีการศึกษา 2563 นะคะ แล้วก็ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4 ด้านนั้น แต่ละกลุ่มงานจะต้องใช้ในปีนี้นะคะ ให้ใช้การบริหารจัดการความรู้และกระบวนการวิจัย ให้สอดคล้องกับการประเมินมาตรฐานเขตพื้นที่การศึกษานะคะเพื่อที่จะ ได้มาตรฐานของเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ขอชื่นชมโรงเรียนที่ทำรายงานการประเมินตนเองได้ถูกต้องตามเกณฑ์ซึ่งก็มีหลายโรงเรียนนะคะแต่ที่นำเสนอเป็นตัวอย่างในที่ประชุมนี้ก็คือโรงเรียนเวียงคำวิทยาคารนะคะซึ่งดำเนินการได้ครบถ้วนตั้งแต่รอบแรกนะคะไม่ได้นำไปแก้นะคะ การในปีการศึกษา 2563 นั้น ในสพม 21 นั้นได้ขอใช้ห้องประชุมคอนเฟอเรนซ์สำหรับศึกษานิเทศประจำสหวิทยาเขตไว้ 10 ห้องนะคะเพื่อเป็นสื่อกลางในการ นิเทศออนไลน์นะคะในการผลิตสื่อนิเทศนะคะ สำหรับใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษา 2563 นะคะโดยใช้โปรแกรม Accu Studio นะคะเวอร์ชัน7 นะคะ ก็ขอขอบคุณท่าน ผู้บริการเขตพื้นที่การศึกษา คณะผู้บริหาร คณะครูและศึกษานิเทศทุกท่านนะคะ สำหรับเอกสารต่างๆนะคะที่นำเสนอในวันนี้นะคะได้ส่งให้ โรงเรียนในสังกัดนะคะได้ตรวจสอบข้อมูลของตนเองแล้วก็หากพบว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ขอให้เพิ่มเติมและก็แจ้งเขตพื้นที่การศึกษาด้วยนะคะขอกราบขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ